ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดวัน อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 68 นะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ29 พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ หมายถึงตัวเลขในตารางนะครับ ตัวเลขที่ลุงตั่น <coughs> ดึงมาวางเนี่ยหลุดไปเนาะแต่ว่า ตัวเลขที่ไม่ดึงมาวางเนี่ยรู้สึกว่าจะมาอยู่2หน่วยนะครับก็จะมีหน่วย ปกติเนาะหน่วยปกติเนี่ยมาล่าง58นะครับแล้วก็หน่วย VIP มาล่างเหมือนกัน56นะครับ ส่วนหลักร้อยที่ให้ไปเนี่ยนะครับมา3เนาะมา3ที่หน่วย VIP นะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากที่ลุง จับชุดวางให้เนี่ยก็คงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่30พฤศจิกายน68ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่30พฤศจิกายน68นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้3เนาะ ได้3นะครับแถวที่2ได้3เหมือนกัน แถวที่3ได้2แล้วก็ แถวที่4นี่ได้5ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ3 3แล้วก็4เนาะ ตัวนี้เป็น2นะครับ แถวที่2ก็เหมือนกันนะครับได้4ได้2ต่อมาแถวที่3 2 2แล้วก็3ตัวนี้ก็จะเป็น1 5 5 แล้วก็ 6 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4ก็ได้มาครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับ ซึ่งเลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 68 นะครับ ลุงตั่นให้เด่น 2 เนาะ เด่น 2 รอง 3 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 2 รูด 2 ชอบ 3 รูด 3 นะครับทีนี้ก็มาดู ชุด 2 ตัว ชุด 2 ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 1 2 1 2 1 6 นะครับ 2 2 2 3 2 4 นะครับ 3 1 3 3 4 1 4 3 4 4 นะครับ ก็ได้มา 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 2 ที่ 3 นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมา ซ้ายเนาะ 2 3 นะครับแล้วก็มาแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็คือ 2 2 3 นะครับ เราก็มาแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ ซ้ายไปขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ2 4แล้วก็มาแถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3ก็จะเป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับ3 3นะครับแล้วก็ แถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับก็คือ4 3เนาะได้มา ทั้งหมดก็5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งนะครับเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ลุ้น3ตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่30พฤศจิกายน68นะครับลุงตั่นให้1กับ2เนาะเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
จาก
ลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางนะครับ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยก็จะไปอยู่ในแถวที่1ที่2นะครับผลลัพธ์ก็ คือ3นะครับ ส่วนแถวที่3เนี่ยก็เป็นตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะก็คือ2เนาะ เมื่อวาง ครบเนาะวางตัวเลขครบในตารางก็จะ มีความสัมพันธ์กันเนาะในแถวที่1ที่2ที่3นะครับก็มีอยู่ หลายคู่เนาะที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องรับชมกันได้นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงตั่นก็ วางเบิ้ลไว้ ประมาณ3คู่เนาะ ก็จะมี2 2 3 3แล้วก็4 4เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ